เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งนะครับเมื่อเราประสบกับความมืดหรือหลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความมืดเนี่ยนั่นหมายความว่ายังไงท่านทราบไหมฮะนั่นหมายความว่าชีวิตของท่านตอนนี้เนี่ย กำลังขาดบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะมีอยู่ และเมื่อชีวิตของเราเนี่ยขาดบางสิ่งบางอย่างสิ่งนั้นที่เราควรจะมีเนี่ยต่อให้ห้องนี้จะสว่างมากแค่ไหนก็ตามต่อให้บ้านท่านจะสว่างแค่ไหนมากก็ตามเนี่ย ใจของท่านก็ยังมืดได้อยู่ดีเพราะว่าท่านขาดสิ่งสิ่งนั้นที่ควรจะมีคือแสงสว่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่อยู่ในใจของท่านท่านประสบกับความมืดทางด้านจิตวิญญาณ ท่านประสบความมืดอาจจะทางด้านธุรกิจในครอบครัว นั่นเป็นเพราะว่าความมืดคือสภาวะที่ตอนนี้ท่านกำลังขาดแสงสว่างอยู่ วันนี้มีใครกำลังประสบกับความมืดในชีวิตหรือเปล่า มันคือการขาดแสงสว่าง ของพระเจ้าในชีวิตนะฮะความมืดต่อกันนิดหนึ่งครับไม่ใช่สิ่งของมันคือห้วงเวลาความอ้างว้างมันคือความว่างเปล่ามันคือความคลุมเครือของชีวิตที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้หรือเห็นได้อย่างชัดเจนไม่ใช่เพราะความมืดมีอำนาจใดๆความมืดไม่ได้มีอำนาจใดๆไม่มีทั้งแสงไม่มีทั้งความร้อนไม่สามารถที่จะวัดว่ามันมีกี่วัตต์มีกี่หน่วยได้ความมืดไม่มีพลังงานแต่มันคือสภาวะที่ขาดหายไปของสิ่งที่จับต้องได้ ในเช้าวันนี้มีคนของพระเจ้าสักกี่คนมีคนที่มานั่งในคริสตจักรแห่งนี้สักกี่คนมีคนที่กำลังดูไลฟ์วันนี้สักกี่คนที่กำลังเจ็บปวด เพราะว่าเราขาดบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เราควรจะมีเราขาดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแสงสว่างของพระเจ้ามันก็เลยทำให้คนของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในสภาวะที่อยู่ในความเจ็บปวด